นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการรับเสียงนะครับ ดี เอส สี่สิบสอง นะครับหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเป็นทางผ่าน ยู เอส บี คือไม่ต้องใช้กล่องนะครับเพียงแต่ว่าตลอเนี่ยแค่ไปซื้อสาย ยู เอส บี to serial นะครับจาก Advice หรือจากที่ไหนก็ได้นะครับต่อขั้วต่อแบบนี้ซึ่งดูในวิดีโอได้นะครับตรงนี้ผมจะต่อขึ้นมาเข้าตัวนี้ตัวแยกนะครับ เสียง ซี โอ เอส ซี การ์ดแล้วก็ควันดำนะครับ มันจะต่อขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับวันนี้ก็เป็นตัวแยกถ้าแบบ มีแบบมีไฟด้วยจะดีมากนะครับไฟเลี้ยงอันนี้คอมพิวเตอร์ผมดีมันก็เลยจ่ายกระแสได้พอนะครับถ้าไม่มีตลอต้องไปซื้อแบบ มีไฟเลี้ยงร่วมด้วยนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยเราเขียนให้ฟรีอยู่แล้วหน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับเสียง ซี โอ ควันดำแล้วก็โคมไฟหน้านะครับเวลาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ยู เอส บี to serial เนี่ยจะบอกระบุคอมเป็นคอมที่เท่าไหร่ท่านก็ไป เปิดนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะระบุว่าเป็นยี่ห้ออะไรบ้างนะครับเป็น test หนึ่งสามห้าศูนย์เป็น Center สามสองสามนะครับเป็น cardboard เป็นจีน่าเป็น Qubit นะครับเครื่องวัดควันดำเป็นยี่ห้อไหนนะครับอ่านะครับก็อันนี้คือที่ ที่ทำให้ดูนะครับก็คือโปรแกรมเนี่ยเราก็แจกฟรีไป นะครับ เสร็จแล้วเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย COM port ก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้ผมเสียบแค่อันเดียวมันก็เลยโผล่แค่อันเดียวต่อสายก็ต่อเข้าไปนะครับอันนี้สายอยู่ที่สิบเมตรนะครับต่อขึ้นมานะครับมาเข้าตัวนี้นะครับเสียงมันจะขึ้นมามีแมคโครนะครับค้างค่าสูงสุดได้ นะครับอ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะต่อตัว ซี โอ นะครับจนถึงควันดำให้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง นะครับ